พี่น้องทั่วประเทศ พี่น้องทุกคนครับ วันนี้ PANYA PARWY ปัญญาพารวยก็จะมาลงคลิปเกี่ยวกับอ้อยอีกแล้วครับ ครับ พี่น้องทั่วประเทศอย่างนี้ครับ วันนี้ผมจะมาลงคลิปเกี่ยวกับเรื่อง ต้นอ้อย ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ กับกับต้นเล็กต้นกลางอะไรเนี่ยที่ที่ผมไป ที่ผมไปสอบถาม พ่อค้าแม่ค้าที่เขารีดน้ำอ้อยอ่ะ ผมก็ถามเข้ามาเขา ผมก็ไปถามเขาว่าระหว่างต้นอ้อยที่รีดที่รีดน้ำอ้อยเนี่ย ลำใหญ่หรือว่า หรือว่าลำกลางๆหรือว่าลำเล็กดี ผมก็ได้คำตอบมาอย่างนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องทั่วประเทศที่ปลูกอ้อยนะครับ เขาก็บอกว่า อ่า ลำเล็กเกินไป เขาก็ไม่ชอบ เวลามันปอกออกมามันไม่ได้น้ำมันไม่ได้เนื้อซึ่งมันเล็กเกินไปมันก็เสียเวลาเขาเขาว่าอย่างนั้นนะพี่น้องนะ เสร็จแล้วถ้าลำใหญ่เกินเนี่ย เขาบอกเวลาปอกไปแล้วเนี่ยมันรีดมันรีดยากอ่ะเขาบอกมันรีดยาก นะเขาต้องได้ผ่าสองต้นใหญ่เกินไปเขาบอกบางต้นมาเท่าแขนเลยเขาว่างั้น มันต้องได้มาผ่านะครับ ก็ได้คำตอบมาว่าเขาบอกเขาเขาชอบต้นกลางๆ ต้นกลางๆก็ต้น พอดีพอดี ยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะพี่น้องตอนนี้ผมก็อยู่กับสวนอ้อยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมก็จะแพนไปที่ต้นอ้อยนะครับพี่น้องครับ อย่างนี้นะครับพี่น้อง เนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้ อ่าอย่างนี้ อย่างนี้มันก็ต้นใหญ่นะพี่น้องเนี่ยอย่างนี้ต้นใหญ่นะอย่างนี้ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากเลยเออถ้าอย่างนี้ก็โอเคต้นกลางๆนะพี่น้องอย่างนี้ก็กลางๆนะ อ่าสวนมากลำลำเล็กก็ไม่ค่อยมีเราก็จะมี ก็จะมีกลางกับใหญ่ ส่วนมากจะมีกลางกับกับใหญ่ลำเล็กเลยก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะครับพี่น้องไม่ค่อยมี ผมก็คิดว่าไม่ค่อยมีนะครับ ลำเล็กจริงๆนะไม่ค่อยมีก็จะมีกลางกับใหญ่ที่ผมดูแล้วนะครับเนี่ย อันนี้เป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ นะครับ นู่นนะครับมันก็สูงสูงนะครับ นี่ครับ ลำลำ ลำใหญ่ก็มีไม่มากนะพี่น้องก็มีไม่มาก กอหนึ่งก็จะมีมีไม่กี่ต้นนะครับมีไม่กี่ต้น เนี่ยอย่างนี้ก็ อย่างนี้อันอ่าอันที่จริงอัน อันตอนแรกนะก็จะที่มันออกมามันก็จะเป็นลำกลางนะพี่น้องอย่างนี้ก็ถือว่าลำกลางนะอย่างนี้ลำกลางนะ ถ้าเป็นตอสองที่มันออกมาใหม่นี่เลยครับนี่เลยพี่น้องมันใหญ่ มันใหญ่ลำมันใหญ่ครับ ตอตอสองตาที่สองที่มันมันมันออกมาใหม่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันออกมาใหม่อ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยพี่น้องมันออกมาใหม่ เนี่ยลำใหญ่มากครับ เนี่ย เกือบเท่าแขนนะครับเนี่ยลำใหญ่ ลำใหญ่มาก นะครับ นู่นนะมันก็สูง สูงประมาณสองเมตรนะ ประมาณสองเมตรนะ เนี่ยมันก็มีลำใหญ่กับ กับลำกลางนะที่สวนที่สวนผม อ่ะลำเล็กๆก็มีนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูลำลำเล็กๆลำเล็กๆผมก็ ผมก็เก็บเอาไว้เหมือนกันที่ผมเก็บเอาไว้ก็เพื่อว่าเอาไว้วันข้างหน้าก็จะได้ถ่ายถ่ายทำให้พี่น้องดูเผื่อว่าจะมีประโยชน์ เกี่ยว เกี่ยวกับการค้าของพี่น้องทั่วไปก็จะมาลงให้ดูนะพี่น้องนะ เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ก็ผมว่า มันก็ลำเล็กนะพี่น้องเนี่ย นี่มันก็ไม่เล็กเกินไปมันก็มีเล็กกว่านี้นะ อย่างนี้ถือว่าลำเล็กนะพี่น้องนี่ อย่างนี้ลำเล็ก เนี่ย เนี่ยลำเล็ก มันก็พอใช้ได้นะไม่ไม่ถึงกับเล็กมันมันมีเล็กกว่านี้ที่ผมเอาไว้ มันไม่รู้อยู่ตรงไหนอะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าผมก็จะมามาลงคลิปใหม่ผมก็จะชี้ให้ดูว่าลำเล็กขนาดไหนนี่ผมเดินหาก็ไม่เจอนะ เนี่ย มันก็มีลำใหญ่ เนี่ยอย่างเงี้ยพี่น้อง อย่างเงี้ยลำใหญ่มาก เนี่ยพี่น้องครับ เนี่ยลำใหญ่มาก ลำใหญ่ เนี่ยคนรีดเขาบอกเขาไม่ชอบ ลำมันใหญ่เกินไป เขาบอกเขาชอบลำกลางๆนะครับ เนี่ยครับ ลำใหญ่เยอะเยอะเหมือนกันเนี่ย ลำใหญ่ๆงั้นเลย เนี่ยเขาบอกไม่ชอบนะครับพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นยังไงพี่น้องก็คอมเมนต์มานะครับพี่น้องคอมเมนต์มามาออกความเห็นมามาช่วย อ่ามาช่วยกันออกความเห็นนะครับพี่น้อง นี่นี่อย่างนี้ครับนี่ นี่อย่างนี้ต้นเล็กพี่น้องนี่ผมเอาไว้นี่ นี่ต้นเล็กนี่ต้นเล็กอย่างนี้ต้นเล็กมาก เนี่ยผมเจอแล้ว เนี่ยเนี่ยต้นเล็กครับ เนี่ย เนี่ยพี่น้องต้นเล็กเนี่ยผมให้ดู ต้นเนี้ยต้นเล็ก ก็ อ่าเล็กกว่านิ้วโป้งเราอีกก็เท่านิ้วโป้งเราเนี่ยละเท่านิ้วโป้งเนี่ย เท่านิ้วโป้ง มันก็ มันเล็กไปไหมพี่น้องเท่านิ้วโป้ง เล็กไปไหมครับคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มา เล็กไอ้ไอ้ลำเท่านิ้วโป้งนี่เรา น่าจะตัดทิ้งใช่ไหมพี่น้องหรือยังไงพี่น้องคอมเมนต์มานะครับช่วยช่วยกันออกความเห็นนะครับช่วยกันออกความเห็นนี่ผมก็มาถ่ายทำให้ดูว่า อ้อยอ้อยลำใหญ่ลำกลางลำลำเล็กยังไงผมก็มาถ่ายให้ดูนะครับพี่น้องเพราะผมไปสอบถามคนรีดน้ำอ้อยเข้ามาแล้วเขา เขาเขาให้ความติชมมาแบบนี้นะเขาบอกเขาบอกมาแบบนี้ผมก็ผมก็มาถ่ายทำให้พี่น้องดูนะครับว่า อ้อยเนี่ยส่วนมาก ในสวนเราก็จะมีสองขนาดนะ หรือไงส่วนมากก็จะมีสองขนาดเนี่ยมี อ่ามีใหญ่ มีใหญ่กับกลางว่างั้นซะ มีใหญ่กับกลางลำเล็กก็ไม่ค่อยมีนะครับลำเล็ก เล็กกว่านิ้วโป้งก็ไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากก็ จะเอาไว้ใหญ่กับกลางนะครับ อ่าเนี่ยอย่างนี้ก็โอเคเนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นกลางๆนะพี่น้องก็ไม่ใหญ่เกินไปหรอกผมว่าเนี่ยมันน่าจะเสียบได้ เดี๋ยวมันน่าจะเสียบเข้าเครื่องรีดได้พี่น้องเนี่ย อันนี้เป็นอ้อยอ่าสิงคโปร์น้ำผึ้งอันนี้สูงมากนะอันนี้สองเมตรกว่าแล้วพี่น้อง เนี่ย สองเมตรกว่า นู่นนะอันนู้นเกือบสามเมตรแล้ว <laughs> เกือบสามเมตรแล้วมันได้ผลนะพี่น้อง มันสูงมาก สูงมากครับ เนี่ยเริ่มสูงแล้ว เริ่มสูง ยังไงก็พี่น้องก็ ใครอยากได้พันธุ์ใครอยากได้พันธุ์อ้อยก็ ก็คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มา คอมเมนต์มา อ่า ใต้คลิปนะครับใครอยากได้พันธุ์มีทั้งสิงคโปร์น้ำผึ้งแล้วก็สุพรรณห้าศูนย์นะครับ นะ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม นะครับ สอง เก้า สี่ เอ้ย ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม เบอร์นี้แหละครับพี่น้อง ถ้าใครอยากได้ถ้าใครอยากได้ไอ้สายพันธุ์น้ำผึ้งสายพันธุ์อ่าสุพรรณห้าศูนย์ก็มีแค่สองพันเนี่ยครับพี่น้องพันธุ์อื่นผมก็ไม่ปลูกหรอกมีแค่สองพันนี่แหละครับ ครับ ครับคลิปนี้ให้ชมแค่นี้ครับพี่น้อง เกี่ยวกับอ้อยอ้อยทั้งหลายนะครับเกี่ยวกับอ้อยอ้อยทั้งหลายเกี่ยวกับการปลูกอ้อยเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอ้อยอ้อยวันนี้ก็เลยมาถ่ายมาถ่ายคลิปให้ให้กับพี่น้องดูเรื่องเรื่องที่พ่อค้าแม่ค้าเขาเขาเขาติมาที่เขาติมา ลำใหญ่เกินอะไรอย่างเงี้ยก็คลิปนี้ขอถ่ายทำไว้แค่นี้นะครับขอหยุดไว้แค่นี้ช่วยช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกันนะครับพี่น้อง <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ